ถ้าเงินเดือนออกมาแล้ววิ่งผ่านบัญชีไปเลยแบบไม่ทันได้จับต้องฟังทางนี้เลยนะ เพราะว่ากรุงไทยเขาเปิดตัวสินเชื่อปิดล็อกทุกภาระ จ่ายจบด้วยเงินก้อน จะหนี้บัตรหนี้นอกระบบหนี้แฟนเก่าหนี้อะไรก็รวมให้หมดเป็นก้อนเดียวเคลียร์ง่ายๆ เดี๋ยววันนี้มาวิเคราะห์กันแบบฟังง่ายๆแล้วกันนะ ฟังแบบสนุกสนุกพร้อมเคล็ดลับที่จะกู้ยังไงให้มันผ่านกัน นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ สินเชื่อตัวนี้ชื่อเท่ๆว่าปิดล็อกทุกภาระเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์นี่แหละ วงเงินสูงสุด สอง ล้านบาท แบบไม่ใช้หลักทรัพย์ ถ้ามีหลักทรัพย์ค้ำแล้วก็วงเงินเนี่ยจะพุ่งไปถึง ห้า ล้านบาท ไม่ต้องมีบัญชีเงินเดือนผ่านกรุงไทยก็สามารถสมัครได้นะ และดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นก็แค่ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ แปดจุดศูนย์เก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแค่นั้นเอง ดอกเบี้ยเบาๆกว่าแฟนงอนซะอีกนะ มาดูคุณสมบัติกันบ้างว่าตรงกับเราไหมข้าราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรของรัฐเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปเนี่ยอายุงานหนึ่งปี หรือพนักงานราชการสัญญาจ้างเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปอายุงานสามปีแล้วก็สัญญาไม่ต่ำกว่าสองปีใครที่เพิ่งเริ่มทำงานยังไม่ครบปีนี่นะต้องรอก่อนนะอย่าเพิ่งงอแงใครจะยื่นกู้เนี่ยต้องเตรียมเอกสารให้เป๊ะเลยนะบัตรประชาชนพร้อมกับบัตรข้าราชการหรือบัตรรัฐวิสาหกิจสำเนาทะเบียนบ้านหนังสือรับรองรายได้หรือว่าสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด statement ด้วยนะย้อนหลังสามเดือนขึ้นไปและถ้าหากว่าเพิ่งจะเปิดบัญชีกับกรุงไทยไม่ถึงหกเดือนใช้บัญชีธนาคารอื่นแทนได้ด้วยนะแนะนำเลยนะให้เอกสารครบเหมือนกับการเตรียมสมัครงานรอบสุดท้ายจะได้ไม่โดนตีกลับนะเทคนิคเพิ่มโอกาสให้ผ่านง่ายเนี่ยอันดับแรกนะหนี้เก่าอย่าเพิ่งโปะหมดเหลือติดบัญชีนิดๆนะให้ธนาคารเห็นว่าเรายังมีภาระที่จำเป็นต้องปิดอันดับสอง statement ต้องสวยอย่าให้เงินเข้าแล้วเหลือศูนย์ทันทีนะถ้าเงินเข้ามาก็พยายามมีเงินเหลือค้างบัญชีอันดับสามขอกู้ให้เหมาะกับรายได้เช่นเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยจะไปขอสองล้านบาทอันนี้ธนาคารก็ใจหวิวเหมือนกันนะอันดับสี่เอกสารต้องเป๊ะยื่นให้ครบนะไม่ขาดแล้วก็ไม่ยัดเยียดไฟล์ Google Drive เนี่ยที่มันเปิดไม่ได้ด้วยและสุดท้ายมีคนค้ำจะช่วยได้เยอะถ้าคะแนนเครดิตของเราไม่สวยเนี่ยการที่มีคนค้ำช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ธนาคารได้มากเลยนะใครที่อยากจะได้เงินล้านแล้วก็สมัครได้ที่กรุงไทยทุกสาขานะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไม่ต้องมีบัญชีเงินเดือนผ่านกรุงไทยก็ได้ถ้าใช้หลักทรัพย์ค้ำก็ต้องทำประกันอัคคีภัยด้วยนะและดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ระหว่าง เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เอ็ม อาร์ อาร์ ปัจจุบันก็คือ เจ็ จ็ดจุดสามสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเอง ถ้าคุณเป็นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือว่าพนักงานในองค์กรของรัฐที่มีภาระหนี้หลายก้อน สินเชื่อนี้ก็เป็นตัวช่วยรวมหนี้ที่ดีมาก ไม่ต้องมีบัญชีเงินเดือนกับกรุงไทยก็สามารถสมัครได้ แต่ก็กู้เท่าที่จำเป็นด้วยนะ อย่าเผลอไปกู้เพื่อซื้อมือถือรุ่นใหม่ หรือไปเที่ยวมัลดีฟ อยากจะปิดหนี้ให้จบก็จ่ายก้อนเดียวสบายใจ ก็ลองดูสินเชื่อกรุงไทยตัวนี้ไว้เป็นทางเลือกก็ได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งให้เพื่อนข้าราชการดูด้วยนะขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ